ตอนที่ 5 พลังแรกที่ถูกแบ่งออกมาจากดาบศักดิ์สิทธิ์ เจ้าหญิงแห่งเอลเซลีนกลับมาแล้วค่ะ คนเหล่านี้บอกว่าจะช่วยพวกเรา ฉันเลยพามาที่นี่ด้วยค่ะ นี่คือท่านนักปราชญ์ดรูอิด ลอเรนค่ะ ดรูอิดจริงเหรอเนี่ย ว้าว ยินดีที่ได้พบครับ ท่านลอเรน ผมคือกาเซลแห่งออเวลครับ ยินดีที่ได้พบทุกท่านค่ะ เป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ต้อนรับผู้สืบทอดดาบศักดิ์สิทธิ์และพวกพ้องเช่นนี้ ท่านทราบเรื่องนี้ได้ยังไงครับ ว้าว ท่านนักปราชญ์ดรูอิดสุดยอดไปเลย ถึงยังไม่ได้บอกอะไรก็รู้ก่อนซะอีกนะเนี่ย ฉันเพียงแค่สัมผัสได้ถึงพลังของดาบศักดิ์สิทธิ์นะ หลังจากที่ปกป้องบางสิ่งมา100 ปี ในที่สุดก็ได้เจอกับเจ้าของแล้วนะ ดาบศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอคะ ท่านลอเรนกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ เจ้าหญิงเซลีน เด็กหนุ่มกาเซลผู้นี้คือผู้สืบทอดดาบศักดิ์สิทธิ์ยังไงล่ะ เธอจะรู้สึกได้ถึงแสงศักดิ์สิทธิ์ของลูเอที่รายล้อมคนผู้นี้อยู่ เป็นไปไม่ได้ ขอโทษนะที่ฉันไม่รู้ ฉันเจ้าหญิงแห่งเอลเซลีน ขอแสดงความนับถือต่อนักรบดาบศักดิ์สิทธิ์อย่างเป็นทางการค่ะ ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ ผมก็แค่อัศวินฝึกหัดเอง ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะคุณคือผู้ที่ถูกเลือกจากเทพธิดาลูเอ การแสดงมารยาทต่อวีรบุรุษผู้พิทักษ์โลกใบนี้เป็นเรื่องที่สมควรแล้วค่ะ สมควรแล้วหรอ ผมเนี่ยนะ เมื่อกี้ท่านลอเรนบอกว่ามีบางสิ่งที่รักษาปกป้องมา100 ปีสินะครับ เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับดาบศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าครับ หมายถึงเรื่องนั้นสินะ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพลังที่แท้จริงของดาบศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นค่ะ เพราะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อ100 ปีก่อน พลังของดาบศักดิ์สิทธิ์เลยถูกแยกส่วนน่ะ เป็นเรื่องธรรมดาที่เมื่อมีเจ้านายคนใหม่ปรากฏตัวขึ้น พลังก็จะกลับคืนมา แต่ว่า คงเป็นเรื่องยากที่จะได้มาในทันทีนะนะ ท่านนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่คะ ที่นี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ โปรดเล่ารายละเอียดให้พวกเราฟังด้วยค่ะ ที่ที่ใช้ทำพิธีกรรมแยกส่วนพลังของดาบศักดิ์สิทธิ์คือทะเลสาบชั่วนิรันดร์ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของพลังเวทที่ปกป้องป่าเอลิโดล่ายังไงล่ะ แต่เมื่อไม่นานมานี้มีพลังแห่งความมืดที่แข็งแกร่งปกคลุมไปทั่วทะเลสาบชั่วนิรันดร์ ได้ยินมาว่าตั้งแต่วันนั้นสิ่งมีชีวิตมากมายถูกความมืดครอบงำไปทีละคนทีละคนเลยล่ะ ต้องมีใครบางคนจงใจนำศูนย์กลางแห่งความมืดมาใส่ไว้ในส่วนลึกของทะเลสาบชั่วนิรันดร์แน่ๆ แต่ก็น่าเสียดายที่ดูเหมือนว่าคนบงการจะออกไปจากที่นี่ได้แล้ว เพราะแบบนี้พวกนางไม้ที่แสนใจดีเลยกลายเป็นคนที่โหดเหี้ยมสินะคะ ยิ่งเป็นผู้ที่อ่อนไหวต่อพลังเวทยิ่งได้รับอิทธิพลมากน่ะ ตรงนี้แหละที่เป็นเรื่องใหญ่เลย ถ้างั้นพวกเอลไม่เป็นอันตรายเหมือนกันหรอคะ เพราะท่านลอเรนสร้างสี่เหลี่ยมเวทมนต์ไว้ พวกฉันถึงไม่เป็นอะไรค่ะ แต่ถ้าถูกโจมตีจากพวกที่ถูกความมืดครอบงำ พวกเราก็สามารถตกอยู่ในความมืดได้เช่นกันค่ะ พวกเราสามารถช่วยอะไรท่านลอเรนได้บ้างครับ ตอนนี้พวกเราจะเดินทางไปที่ทะเลสาบชั่วนิรันดร์ค่ะ หวังว่าพวกเธอจะช่วยทำลายศูนย์กลางแห่งความมืดด้วยกันนะคะ ศูนย์กลางแห่งความมืดเนี่ยมันจัดการได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ ไม่รู้ว่าพวกมันใช้วิธีไหนในการฝังศูนย์กลางแห่งความมืดไว้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีข่าวว่ามีการปรากฏตัวของพวกปีศาจแถวแถวทะเลสาบชั่วนิรันดร์ ถ้ารีบเคลื่อนไหวตอนนี้น่าจะทำลายศูนย์กลางแห่งความมืดได้ง่ายขึ้นนะคะ เข้าใจแล้วล่ะ ยังมีเรื่องอะไรที่ต้องกังวลอีกไหมเนี่ย ทะเลสาบชั่วนิรันดร์เป็นเขตแดนของเผ่าฮาปี้ ถ้าอยากเข้าไปต้องได้รับความร่วมมือจากพวกเขา แต่เพราะฮาปี้เป็นมิตรกับพวกเราเลยไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ก็ได้ค่ะ แต่ศูนย์กลางแห่งความมืดแข็งแกร่งขนาดทำลายคนดีๆได้นะ เราควรวางแผนให้ดีก่อนจะไปนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงไปค่ะ นี่มัน สิ่งนี้จะช่วยปกป้องพวกเธอจากความมืดเองค่ะ ขอบคุณมากครับท่านลอเรน งั้นไปกันเถอะ ต้องรีบทำลายศูนย์กลางแห่งความมืดก่อนที่จะมีผู้เคราะห์ร้ายไปมากกว่านี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับ King Raid บทที่ 2 ตอนที่ 5 นะครับผมสรุปเนื้อเรื่องกันนะครับก็คือเจ้าหญิงเซรีนนะครับได้พาพวกกาเซลนะครับมาพบกับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่มีชื่อว่าลอเรนและได้พูดคุยถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในป่าเอลิโดล่าอีกด้วย แล้วก็ยังได้เจอกับชิ้นส่วนแรกของพลังดาบศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ที่ทะเลสาบชั่วนิรันดร์ครับและเป็นที่ที่พวกกาเซลนะครับต้องไปทำลายศูนย์กลางแห่งความมืดอีกด้วยโอ้โหอะไรมันจะไปประจวบเหมาะขนาดนี้เนี่ย <laughs> เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับไว้ติดตามกันได้ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ペスパ。